สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับหนุ่มนะครับหัวหน้าที่ปรึกษาการขายทีม A นะครับวันนี้เรายังคงอยู่กันที่ Ford ซาดิบี้เจริญนครนะครับในส่วนของตัวบริเวณด้านหลังโชว์รูมนะครับจุดเกี่ยวกับบริการด้านทางด้าน service นะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสมารีวิวเจ้า Ford Next Gen EVEREST นะครับ สี่คูณสี่ นะครับ Titanium Plus นะครับผมเครื่อง Bi-Turbo นะครับ สิบ เอ ที นะครับเจ้าของราคาค่าตัวนะครับเขาปรับมาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับแล้วก็วันนี้นะครับได้ผมได้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับเกี่ยวกับรถผู้บริหารไมล์น้อยนะครับมานำเสนอให้กับลูกค้าและ เอฟ ซี ของผมทุกท่านนะครับก่อนจะไปรับชมโปรโมชั่นดีๆสาระดีๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมอีกเช่นเคยนะครับ ครับผมมาชมกันเลยนะครับสำหรับเจ้า Ford Next Gen EVEREST นะครับผม สี่คูณสี่ คันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ Bi-Turbo นะครับ สิบ เอ ที นะครับผมแล้วก็ทำงานควบคู่กับเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะครับแล้วก็แนะนำกันในส่วนของตัวแรงม้าเขานิดนึงนะครับแรงม้าของเขาอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดของเขาอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับก็แจ้งราคากันนิดนึงนะครับในส่วนของตัวราคาของเขานะครับปรับมานะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับแล้วก็รถที่ผมได้ทำการรีวิวอยู่นะครับเป็นในส่วนของตัวรถผู้บริหารไมล์น้อยนะครับซึ่งจะได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ลูกค้าจะได้รับส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับแล้วก็ชุดแต่งนะครับมูลค่า หกหมื่น บาทฟรีนะครับผมแถมให้ไปเลยนะครับผมแล้วก็เน้นย้ำอีกทีนะครับมีแค่สองคันเท่านั้นนะครับผมหนึ่งสีเทานะครับแล้วก็ในส่วนของตัว รถสีขาวนะครับถ้ายังไงก็ลองโทรเข้ามาปรึกษาผมได้นะครับว่ารถยังอยู่ไหมนะครับผมครับผมแนะนำกันในส่วนของตัวกระโปรงรถด้านหน้านิดนึงนะครับกระโปรงรถด้านหน้าก็จะมาพร้อมกับตัวหนังสือคำว่าเอเวอเรสต์นะครับตัวหนังสืออะคริลิกสีดำนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้าวิกเตอร์นะครับมาพร้อมกับไฟซิลสามจุดนะครับเป็นแบบ วี ทู นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว กันชนด้านล่างนะครับก็เป็นของแบรนด์วิกเตอร์เช่นเดียวกันนะครับจะมีสัญลักษณ์คำว่าแบรนด์วิกเตอร์อยู่นะครับผมตัดเส้นในส่วนของตัวไฟตัดหมอกแล้วก็เซ็นเซอร์ได้ลงตัวเลยนะครับ ครับผมมาชมกันในส่วนของตัวรถด้านข้างกันนิดหนึ่งนะครับตัวรถด้านข้างนะครับก็มาพร้อมกับซุ้มล้อสีดำเงานะครับแล้วก็ยางในส่วนของตัวยางซูแม็กนะครับ แถมให้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับล้อลายนี้เลยนะครับสีดำนะครับ ออกสปอร์ตดุดันนะครับตัดกับตัวรถสีเทาได้เป็นอย่างดีนะครับแถมให้ในวันออกรถเลยนะครับผมแถมให้กับรถเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับแถมฟรีนะครับ สำหรับตัวรถด้านข้างนะครับก็มาพร้อมกับสัญลักษณ์ว่า Bi-Turbo นะครับซึ่งยังมีอยู่ครับในตัว model year ปี สองพันยี่สิบสาม นะตัดเส้นโครเมียมตัว C สีโครเมียมนั่นเองนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับหกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวมือจับนะครับเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบันไดขึ้นด้านข้างก็ตัดโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับ มาพร้อมกับตัวหนังสือคำว่าไทเทเนียมนั่นเองนะครับ ครับผมมาชมกันต่อในส่วนของตัวรถด้านหลังกันนะครับ ในส่วนของตัวรถด้านหลังนะครับก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์วิกเตอร์นะครับผมตัวนี้นะครับติดตั้งมาให้แล้วครับผม เป็นชุดแต่งของเขานั่นเองนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับสัญลักษณ์คำว่าไทเทเนียมนะครับด้านหลังแล้วก็สัญลักษณ์คำว่า สี่คูณสี่ ครับ อย่างที่บอกครับเนื่องจากเขาเป็น model year ปี สองพันยี่สิบสาม นะตัวนี้ก็ยังมีสัญลักษณ์คำว่าไทเทเนียมแล้วก็ สี่คูณสี่ อยู่นะครับแล้วก็มาพร้อมกับกันชนหลังนะครับของ Victor นั่นเองนะครับผมปลายท่อเป็นแบบ Infinity นะครับติดตั้งให้แบบนี้เลยนะครับผมถ้ายังไงก็ลองโทรเข้ามาปรึกษาผมได้นะแล้วก็เน้นย้ำกันอีกทีนะครับมีสองคันเท่านั้นนะครับสีเทาและสีขาวนะครับยังไงก็อย่าลืมโทรเข้ามาปรึกษาผมได้นะครับ ครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงผมจะพาเก็บรายละเอียดชมรถรอบคันกันอีกทีนะครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวเจ้า Ford Next Gen EVEREST นะครับรุ่น Titanium Plus นะครับ สี่คูณสี่ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะครับ สิบ เอ ที นะครับมาพร้อมกับเกียร์ e-shifter นะครับแล้วก็ราคาของเขานะครับปรับมานะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับแล้วก็เน้นย้ำกันทีในส่วนของตัวโปรโมชั่นรถผู้บริหารไมล์น้อยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับและ เอฟ ซี ของผมที่สนใจในส่วนของตัวรถผู้บริหารไมล์น้อยนะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับหนึ่งเลยนะครับลูกค้าจะได้รับส่วนลด หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับยังไม่พอนะครับชุดแต่งที่ผมได้รีวิวไปนะครับลูกค้ารับฟรีไปด้วยนะครับแล้วก็ยังแถมประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบนะครับนานหนึ่งปีนะครับยังไงก็ลองโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับสำหรับโปรโมชั่นรถเดือนนี้อย่างที่บอกไปนะครับมีสองคันนะครับสีขาวและสีเทานะครับเหลือเพียงอย่างละคันเท่านั้นนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมโทรเข้ามาปรึกษาผมได้นะครับคลิปหน้าผมจะพาไปชมรถแต่งลูกค้าท่านใดหรือจะมีโปรโมชั่นในรุ่นไหนมาบอกก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ